เอาน้ำตั้งใส่หม้อเลยนะคะ ตั้งเตาเลย แล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราทำเตรียมไว้เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยที่เราทำใส่ตู้เย็นไว้แล้วยังไม่มีหมูเนี่ยเอามาต้มเลยนะคะ
อันนี้พอเดือดแล้วก็พอยกลงไปล้างน้ำเปล่าออกนะคะ ล้างออก ล้างเทน้ำทิ้งแล้วล้างออกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนต้ม
ถ้าเราเตรียมหน่อไม้ดีนะคะ ต้มไว้ดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่ขมไม่ขื่นเลยนะคะ ใส่กระเทียมจีนนะคะ สี่ห้ากลีบเลยใส่ลงไปเลย ย้ำนะคะ อันนี้สูตรของที่บ้านเองนะคะ เนี่ยใส่กระเทียมใส่หมู
ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ใส่ตั้งแต่แรกเลย ใส่หน่อไม้ได้เลยนะคะ ไม่คน จนกว่าจะเดือด เดือดแล้วนะคะ
ช่วงนี้เราก็คนได้นะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยฟองอย่างเงี้ยเราก็ไม่ตักทิ้งนะคะ
เกลือนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ชิมดู อร่อยอะ่ะ ทีนี้เราก็เคี่ยว โดยที่หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟ ไม่ต้องเดือดพล่านแล้ว นะคะ ให้เดือดแค่นี้พอ เดือดประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝา เคี่ยวให้กระดูกหมูเปื่อยสักนิดนึง ครึ่งชั่วโมงนะคะ ลองดู แน่ น้ำใส เห็นไหมคะ ให้ดูเลย น้ำใสไม่มีขุ่นนะคะ เราปิดฝาไว้เนี่ย จะทำให้น้ำที่เราต้มเนี่ยใสนะคะ กระเทียมเราจะบี้เลยก็ได้นะคะ เนี่ย ให้ ให้มันเป็นน้ำซุปไปเลย เข้าไปกันในน้ำซุปเลยนะคะ แล้วเราลองชิมรสดูสิ ได้ไหม ต้องเติมอะไรไหม อร่อยมากค่ะ หอมด้วย กระดูกหมูก็โอเคแล้วนะคะเนี่ย เราก็ปิดไฟเลย อันนี้ไม่ต้องใส่ซุปก้อนเลยนะคะ หอมอร่อย
ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวเอง มากินกันเลยค่ะ